ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เรื่องเศรษฐกิจระหว่างยุคลุงตู่กับยุคอุ๊งอิ๊งเอาให้พี่วิเคราะห์ใช่ไหมจะแบบทัวร์จะไม่ลงพี่ใช่ไหมถ้าเกิดใช้คำว่าเศรษฐกิจพี่รวยมากๆจากยุคลุงตู่จากการคือในวิกฤตก็มีโอกาสนะคะพี่เจริญเติบโตด้านออนไลน์ไม่ใช่ทำธุรกิจผีสีเทาออนไลน์ไม่ใช่นะ หมายถึงว่าพี่ขายของออนไลน์พี่เติบโตในยุคลุงตู่พี่ประสบความสำเร็จมากๆในยุคของลุงตู่และพี่ก็เชื่อว่าที่พี่รวยมาส่วนหนึ่งก็เพราะยุคของลุงตู่ อาจจะเป็นโชคของพี่ด้วยอาจจะไม่เกี่ยวกับว่ายุคไหนดีกว่ากันแต่พี่จะบอกว่าเขาเป็นรัฐบาลมา2 ปีอาจจะแค่2 ปีอาจจะไม่มีผลงานแต่เงินกู้ก็มากขึ้นนะคะก็ไม่เห็นมีใครออกมาด่าอะไรเลย แล้วก็พี่คิดว่าผลงานในยุคลุงตู่อะเงินที่เขากู้มาเอาไปลงกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศถนนรถไฟนู่นนี่นั่นโน่นเข้าใจพี่พูดปะในความรู้สึกพี่พี่รู้สึกแบบนี้ว่าเขามีหนี้เยอะเว้ยแม่งกู้เยอะจริงเอามาทำหาเหวเลยกู้มาเยอะแยะอ๋อได้ถนนได้ไอ้เส้นปากช่องได้ถนนตัดใหม่ได้ลอยฟ้าได้ได้นู่นน่ะได้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศแต่เศรษฐกิจไม่กระตุ้นแต่พอมายุคเนี้ย กูไม่ได้อะไรเลยกู้เพิ่มเหมือนกันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยแล้วมันมีคำพูดหนึ่งสำหรับพี่ที่พี่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องอายถ้าเราจะสานต่อโครงการของยุคลุงตู่เช่นคนละครึ่งไทยเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเข้าใจที่พี่พูดปะเราไม่ต้องเป็นคนริเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรที่ดีเราก็แค่ทำต่อก็แค่นั้น คือมันแย่มันแย่มากแบบ เอาเป็นว่ามันแย่อะกูไม่รู้จะพูดยังไงแจก10,000พี่ไม่ได้รับค่ะพี่มีเงินในบัญชีเกิน500,000ทางบ้านพี่พี่ไม่ได้รับแต่พี่ก็ยินดีนะคะที่พี่จะเป็นคนช่วยจ่ายหนี้ให้
นี่แม่ค้ายืนยันเลย สมัยลุงตู่เนี่ยดีกว่า นะ นะครับตั้งตัวได้เลยดีสุดๆอะสมัยลุงตู่ แต่มาสมัยอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะโอ้โหแย่มากแย่จริงๆนี่เห็นไหม นี่คือคำยืนยันจากแม่ค้าตัวจริงเสียงจริง นะครับก็พูดยืนยันเองเลยว่าสมัยลุงตู่นี่ดี นะค้าขายเป็นกอบเป็นกำได้เงินโหนตั้งหลักตั้งตัวได้เงินเยอะแยะมากมาย นะนี่ไอ้พวกแสดงมาฟังดิ ไม่ใช่อะไรก็ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เป็นเพราะตั้งแต่สมัยลุงตู่นี่ไม่จริงเลย เรื่องนี้ไม่จริงทั้งสิ้นเลย สมัยลุงตู่เนี่ยนะครับโอ้โหพากันค้าขายดีร่ำรวยขายอะไรก็ดีขายออนไลน์ก็ดีนะขายหน้าร้านก็ดี ขายตรงไหนก็ดีไปหมด นะ มีแต่คนชมคนโอ้โหแต่กลับไปไล่ลุงตู่ อยากได้ประชาธิปไตย แล้วเป็นไงล่ะตอนเนี้ยนะ โอ้โห นะครับปิดกิจการกันเป็นว่าเล่นร้านชาบูร้านอะไรก็ปิดกิจการกันเป็นว่าเล่นตอนนี้ ตลาดทุกหนทุกแห่งเงียบกันไปหมดอ่ะอย่าว่าแต่ตลาดเลยตลาดไอ้พวกสี่มุมเมืองตลาดไทยค้าส่งค้าส่งราคาผลไม้ราคาทุเรียนราคามังคุดร่วงตกต่ำมันสำปะหลังราคาตกต่ำนะสินค้าเกษตรตกต่ำแตงโมตกต่ำเห็นไหมแตงโมเหลือกิโลละบาทอะที่เป็นข่าวเห็นไหม นะครับสมัยลุงตู่โอ้โห มีแต่ราคาดีๆทั้งนั้นพืชผลเกษตรนะมันสำปะหลังก็ดีทุเรียนก็ดีมังคุดก็ดี อะไรก็ดีไปหมด นะครับพอมาถึงอุ๊งอิ๊งนี่ชิบหายทุกอย่าง ทุเรียนยังแย่ช่วงนี้ทุเรียน นะชาวสวนยังโอดโอยเลยบอกโอ้โหช่วงนี้ขายเหลือกิโลละ20 บาท นี่นะ นี่คือความจริงครับนะ ไอ้พวกแสดงมาดูซะมั่งจะได้ตาสว่างหน่อย ไม่ใช่อะไรก็รัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละจะแก้ปัญหามันจะแก้กี่โมงนะ นะ <laughs> นะครับปัญหาตัวเองยังแก้ไม่ตกมึงจะไปแก้ปัญหาประเทศ มันคดีโดนคดีกันไม่รู้กี่คดีตอนนี้นะ โอ้โห นะ นะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ